เตรียมลุยงานกันต่อครับผมสำหรับหน้างานโคกหนองนาโมเดลแปลงนี้นะครับ ปีที่แล้วฝนมาเอาบ่ทันนะครับผม ปีนี้ก็เลยอัญเชิญพญานาคใหญ่มาพญานาคทอคู <laughs> พญานาคท่อคู่นะครับนี่ เตรียมสูบน้ำครับผม พื้นที่สระทั้งหมดห้าไร่ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นพญานาคทอคูเป็นแบบนี้เด้อ นี่ พญานาคท่อคู่ พื้นที่สระน้ำประมาณห้าไร่ครับ โจทย์ก็คือนะครับผมน้ำตรงนี้ออกดีดี <laughs> ขอบคุณเฮียนะครับผมขอบคุณเฮีย ที่ห้วยทับทันนะครับผมเว้าซื่อไปคนหูจักหมดนะครับ คนแถวนี้นะครับผม เฮียเพิ่นเมตตานะครับ ให้ทีมงานน้อยๆมาสร้างสรรค์ผลงาน หนึ่งปีบ่แล้วครับขุดสองปี เพราะว่าฝนดีฝนมาก่อนเฮาเฮ็ดบ่ทันน้ำเต็มเลยนะครับ นี่ฝั่งพี้ก็เป็นน้ำหมดเลย ที่เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือตรงเนี้ยชะง่อนตรงเนี้ยหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ขุดเอาดินขึ้นไปถมทั้งเทิง ถมหลังโรงสีฝั่งพุ่น พื้นที่ สวยมากเลยนะครับ น้ำก็งาม น้ำนี่เป็นน้ำธรรมชาติล้วนๆนะครับ ไม่ได้มีการสูบใส่ไม่ได้มีการเอาน้ำมาได้ใส่เลย น้ำธรรมชาติล้วนๆเลยนี่ครับ เต็มเปี้ยเลย ต้องสูบน้ำตัวนี้ออกแล้วก็เอารถแมคโครลงไปขุดข้างล่างใหม่นะครับผมปรับพื้นที่ใหม่หมดเลยนะครับ อุ้ยจะเป็นสวนจะเป็นกว้างจะเป็นงามแห่ง ฝั่งพุ่นก็สิเป็นคลองยาวไปพูนเป็นห้วยยาวไปเลยนะครับ สวยมากๆเลย ใส่รถสิบล้อมาถอยดินอยู่ประมาณสามเดือนนะครับผม สามเดือนแต่ว่าบ่แล้ว <laughs> เหลือแต่ค่าน้ำมันละหมู่เฮาบาด <laughs> ตอนแรกระดับน้ำเต็มเลยนะครับ เต็มเต็มขอบเลย อันนี้มันแห้งมันซึมลงเนี่ยจักหน่อย เตรียมสูบน้ำออกกำลังหาทางน้ำอยู่ว่าสิสูบออกไปไสนะครับ อาจจะสูบลูก ลูกนี้นะครับผมสูบลูกเล็ก เอามาใส่ลูกใหญ่นะครับ ให้น้ำมันเต็มนี้ก่อนขุดลูกนี้เสร็จสูบลูกใหญ่กลับไปใส่ลูกน้อยขึ้น หรือว่าสิสูบลูกใหญ่มาใส่ลูกน้อยแล้วขุดลูกใหญ่ก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งการวางแผนสิเฮ็ดแนวใด ถ้าเบิ่งผู้รู้ <laughs> นะครับ คนออกแบบนะครับผม ก็ฮู้อยู่แต่พอมาเจอปัญหานะครับ ต้อง เข้าองค์ประชุม คุยแผนร่วมกันนะครับกะซั้นมุนอุ้ยปุ้ยแท้ๆเลยนะครับ <laughs> น้ำดีแฮงยอมรับว่าศรีสะเกษนะครับผมเมืองเมืองนี้น้ำดีอีหลีน้ำใสน้ำงามก็แม่นศรีสะเกษนี่แหละครับน้ำดี ดินก็ดีนะครับ ดินเป็นดินทรายปนลูกรังปนดินเหนียวปลูกของงามๆเลยครับ เซตระดับปลูกของนี่อย่างสวยเลย ถ้าเบิ่งว่าแปลงนี้สิเป็นแบบใด ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสวนเกษตรหรือว่าสิขยายโรงสีก็บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าด้านเทิงนั้นผมทำการเอารถบดนะครับบดอัดบักอย่างแน่นเลยนะครับบดอัดบักอย่างแน่นเลย นี่เพิ่นก็ได้สูบน้ำขึ้นไปใส่ ว่าน้ำงามแฮงเหลือแค่ชะง่อนนี้นะครับผมหน่อยหนึงนี่ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้เอาพญานาคมาฝากไว้ก่อน เตรียมสูบครับผมเตรียมสูบแล้วเอาพญานาคมาฝากไว้ สูบออกแล้วจังสิไปต่อเบิ่งเป็นเครื่องอีหยังนี่ Isuzu Direct Injection นะครับผม เครื่องเก้าสิบแรง ฝาทอง ติดตั้งใส่กันกับอ่าถังน้ำมันกับโตที่เป็นสูบนะครับผมสูบตัวนี้ เมื่อกี้ตัวนี้หักนะครับผม ตัวนี้หักลองเดินเครื่องแล้วหักโป๊กเลย เพราะว่ามันน่าจะขดผมว่ามันเอียงไหมนี่ท่อมันแอนไหมมันแอนกลางแอนกลางแล้วมันเพลามันหักหนักเพลาเอาโอเคครับผมเดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนต่อไปกันว่าจะเป็นแนวใดไปแล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ